คุณพานคงต้องตัดใจอย่างหนักเลย ท่านจำต้องตัดสินใจอย่างนี้เพราะคุณหญิงยื่นคำขาดว่า ถ้าไม่ทำตามคำสั่งเนี่ย จะต้องตัดลูกตัดแม่กับท่าน แล้วก็จะไม่ให้ย่างกลายไปกราบศพท่านเป็นอันขาด หนำซ้ำมรดกทั้งหมดของวงตระกูลของท่าน ก็จะทำพินัยกรรมยกให้คุณสมรเพียงคนเดียว
คุณหญิงท่านเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจเลยนะครับ ไม่เห็นหัวอกหลานตาดำๆมั่ง
ท่านคงจะคิดว่าท่านอาจจะมีหลานได้อีกหลายคนละมั้ง นั่นมันก็จริง เพราะว่าในปีนั้นเนี่ย คุณสมรก็มีหลานให้ท่านหนึ่งคน แล้วก็ปีถัดมาเนี่ยนะ ภรรยาของคุณพานก็มีบุตรอีกหนึ่งคน นั่นคือพินทุหรือว่าโอ แล้วอีกสองปีต่อมาก็มีอีกหนึ่งคน นั่นคือเพลิดฤดีหรือว่าแอะนั่นแหละ แล้วก็หนูแอะนี่แหละนะ ที่เป็นคนทำให้แม่ของตัวเองต้องจบชีวิตลง
โอ้ เปี้ยง สน เหมือนสนเหลือเกิน แม่คิดถึงสนเหลือเกิน สน ฉันคิดถึงลูกสนเหลือเกิน ฉันมันเลว ฉันไม่ได้เลี้ยงลูกเอง มันยังเลี้ยงลูกของมัน แต่ฉันเป็นคน ไม่เคยเลี้ยงลูกเลย
ถ้าคุณจะต่อว่าผม คุณจะด่า คุณด่าพี่ได้เลย แต่ว่า อย่าโทษตัวเองเลยนะ
ฉันอยากตาย
หน้าตาเหมือนคุณสนมาก ไปทำให้ภรรยาของคุณพานท่านเนี่ยเกิดคิดถึงคุณสนขึ้นมาถึงกับอยากตายเลยใช่ไหมครับ
คุณหญิงท่านเนี่ยนะ เศร้าโศกเสียใจจนกระทั่งหัวใจเนี่ยแทบแตกสลาย ไม่เป็นอันกิน จนกระทั่งล้มป่วย
แล้วคุณพานท่านไม่คิดจะรับลูกกลับมาอยู่ด้วยเหรอครับ
ท่านก็เคยเปรยกับคุณหญิงเหมือนกันนะนะแต่ท่านไม่ยอม ท่านเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายกับคุณโองหรือว่าคุณแอะ และกับคนทั้งหมดในบ้านสนสถาน รวมทั้งจะทำให้ทุกคนเกิดความอับอาย หรือว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติภัยต่างๆกับทุกคนก็ได้
นี่คุณหญิงท่านทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เองเลยนะครับ
จะไปโทษท่านก็ไม่ได้นะลูกนะ เพราะว่าบังเอิญท่านเป็นคนเชื่อเรื่องโชคเรื่องลาง
ลูกสะใภ้ของท่านเนี่ยก็เจ็บทั้งกายและใจแล้วนะครับ
กรรมใครก็กรรมมันนะลูกนะ หลังจากนั้นภรรยาของคุณพานก็เสียชีวิต ตอนนั้นหนูแอะอายุประมาณสักสามขวบได้มั้ง ท่านเสียชีวิตเพราะว่า ตรอมใจที่คิดถึงลูกสาวคนโต รู้ไหม คุณหญิงท่านว่ายังไง ท่านบอกว่า แค่คิดจะเอาลูกกาลกินีกลับมาเลี้ยงเนี่ย ก็ทำให้แม่ตัวเองต้องตายซะแล้ว
น่าอนาถจังนะครับคุณพ่อ
หลังจากที่คุณสายจากโลกนี้ไปแล้ว คุณหญิงก็สั่งให้ปิดบ้านสนสถาน แล้วก็สั่งให้ทุกคนไปอยู่ที่บ้านสุขุมวินิจฉัยกลางกรุง ทิ้งให้บ้านสนสถานเป็นบ้านร้าง
ผมให้ตาจวงกับยายนวลพา อยู่ในบ้านสนสถาน โดยเข้าไปอยู่ในห้อง ซึ่งต่อมาแอะได้มาอยู่แทน เป็นเวลา เกือบสิบกว่าปีโดยที่ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งคุณแม่ปรารภว่า อยากจะมาอยู่บ้านสนสถาน เพราะต้องการสิ่งแวดล้อมเป็นธรรมชาติ ผมจึงให้ตาจวงกับยายนวล พาลูกสนไปอาศัยอยู่บ้านหลังบ้านสนสถาน สนคงไม่เข้าใจว่าทำไม ถึงให้เธอออกไปจากห้องจากบ้านที่เธอเคยอยู่ เธอจึงแอบมาซุ่มดูอยู่เรื่อยๆกระทั่งถูกแอะยิงเพราะความไม่รู้
จิ๋ม กล้วยไหม จิ๋ม เฮ้ยกล้วย ไม่ชอบเหรอ เอ้ยหันมาทางนี้หน่อยลูก วันนี้คุณหมอว่างเหรอคะถึงมาหาแอร์ได้ค่ะ
ผมคิดถึงคุณแอร์ครับ แล้วก็ตอนนี้คนไข้ของผมอาการเขายังชั่วแล้วด้วยครับ
แล้วคนไข้คุณหมอเป็นไรคะ
เธอถูกยิงอะครับ
ผู้หญิงเหรอคะ แล้วทำไมถึงถูกยิงล่ะคะ
ผมไม่สามารถบอกรายละเอียดกับคุณแอร์ได้นะครับ
แอร์ขอโทษค่ะที่ละเล่าละลวงเรื่องส่วนตัวคุณหมอค่ะ แอร์ลืมไปว่าคุณหมอต้องมีจรรยาแพทย์ค่ะ
ที่ผมไม่บอกรายละเอียดกับคุณแอ๊ะเนี่ยเพราะว่าผมรักษาสัญญาไว้ครับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยผมคงเล่าให้คุณแอ๊ะฟังได้ครับ
วันนี้ฉันจะบอกกับหมอชุสนะว่า ฉันหายดีขึ้นมากแล้ว อีกไม่ช้าฉันจะออกไป